Baby, can you turn off the light? Ah, Dubi.
อ่ะไงล่ะมารผจญไม่ต้องมาแล้วนะมีตัวดีคอยสกัดดาวรุ่งอยู่ทุกวินาทีเลยสองปีผ่านไปไวยังกะโกหกปีผ่านไปโคตรจะเร็วเหมือนยังไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันกับเขาเลยเอ้าแล้วนี่ล่ะเป็นชิ้นเป็นอันไหมล่ะอีแม่เด็กชายโรเบโตหนึ่งปีกับอีกหนึ่งเดือนมาเองกับมือไปไหนไปด้วยตัวติดกันยิ่งกว่าปาท่องโก๋อีกครบรอบแต่งงานสองปีเอ้าไปเดทกันก็ tag team ยกกันไปทั้งครอบครัวเนี่ยแหละเดทกันแบบคนมีลูกอ่อนไม่ต้องไปไหนเอาร้านใกล้ๆบ้านก็พอร้านบาร์ซูชิเป็นร้านห่างจากบ้านแค่สิบห้านาทีเองนี่ตอนนี้ก็รอป๊าป๊าเอาน้องโรเบโตลงจากคาร์ซีทก่อนน้องดูแอบคึกคักนิดนึงเพราะจริงๆต้องเป็นเวลานอนของนางแล้วก่อนอื่นแม่ขอเก็บบรรยากาศรอบๆหน่อยเออเออแต่พ่อลูกเขาเดินเข้าร้านกันไปแล้วจ้าเหมือนเขามาเดทกันสองคนเลยนี่ยังไงจ้าฉันเหมือนมาคนเดียวเลยนะเนี่ยเดินตัวปลิวจ้ายังไม่รู้ตัวจ้าไปก่อนเลยเดี๋ยวไปเจอกันข้างในเด้อจริงๆร้านนี้เป็นร้านแบบชิลๆนะคือแต่งตัวสบายๆได้เลยร้านนี้เน้นกินอาหารอร่อยแต่เครื่องดื่มก็เลิศนะเจ้มจนมากแก้วเดียวจอดโบราณว่าอย่าตัดสินคนจากภายนอกฉันใดอย่าตัดสินค็อกเทลจากสีสันภายนอกฉันนั้นเพราะนางนี้มันคือน้ำแอ๊บแบ๊วแกไม่ใช่สายค็อกเทลบอกเลยพอซดไปคำแรกเท่านั้นแหละอือหือขมคอมากเวอร์ลูกชายแม่ตอนนี้คอเคล็ดแล้วนึงดันไปถูกใจสาวตัวข้างๆเด้อหันไปมองไม่พอเด้อนางยังแบบวูวูวูเรียกเขาอีกสาวเมินนะจ๊ะอกหักดังเปาะเลยลูกแม่ไม่เป็นไรมากินซูชิกันดีกว่าลูกท่องไว้ให้ขึ้นใจนะลูกว่าอาหารจะเยียวยาทุกสิ่งและถึงแม้ว่าเราจะเกิดมากินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินถ้าได้แซลมอนสักชิ้นละมันก็ฟินได้เหมือนกันนะอ่ะดูอย่างแม่สิอยู่ได้ด้วยหลักการอาหารบำบัดไม่ว่าจะวันที่เศร้าจะเหงาจะเหนื่อยหรือฮอร์โมนสวิงท้องเมนจะอาหารไม่ย่อยจะนอนน้อยหรือจะปวดหัวไมเกรนลุกขึ้นมากินของที่ชอบสักคำสองคำดิอือหือหายเป็นไงมั่งอะร่อยไหมขนาดเคี้ยวอยู่ก็มองสาวคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยนะเนี่ยอ่ะมาเสิร์ฟเรื่อยๆเลยจ้าแม่ฟินมากจ้าวันนี้เพราะว่าอีฉันเป็นคนเลือกร้านเองถ้าให้ป๊าป๊าเลือกนางจะชอบพาไปกินอาหารอิตาเลียนครบรอบแต่งงานปีที่แล้วอะนางพาไปกินอิตาเลียนร้านนึงผิดหวังมากคือแพงเวอร์แล้วก็ไม่อร่อยเลยอีแม่เลยแบบฉันขอ
สา แต่ละ เอา เลี้ยง ไป อ่ะวันนี้ ก็ เด็ด ร้าน ตอนนี้ เดี๋ยวอีแม่ อะไร อ่ะ งั้น นี่ เอ้ย จ้า แก เพราะ แม่ พอ อ่ะอ่ะ นาง นาง แต่ อ่ะ แต่ จะปวด ลอง อ่ะ นี่ อี เพราะ อีตอน คือผิด ปีนี้
request ซูชิและด้วยความที่เราได้โต๊ะจองตอนหนึ่งทุ่มอะแม่ก็ต้องจัดแจงป้อนข้าวลูกก่อนออกมาจากบ้านเลยที่น้องโรเบโตกินดินเนอร์เสร็จไปจนถึงก่อนนอนอะนะก็จะต้องกลึบอีนมขวดเนี้ยให้หมดขวดก่อนแล้วนางถึงจะนอนแม่ลูกอ่อนไหมล่ะป้อนนมกลางร้านอาหารไปเลยเนี่ยเราก็แอบเซลฟี่เดี่ยวคนเดียวนะแต่สามีดันเห็นจ้ะแกล้งอีกเอาให้ขำนางถามว่าทำไมต้องทำท่าจมูกบานถ่ายรูปด้วยอะโอ้ยหัวจะปวดเขาเรียกว่าท่าโมเดลจ้ามันต้องจือปากตาขมิงขมิงหน้าเครียดๆหน่อยละลำใหญ่มากมากสามีฉันไม่เคย
อี และหลังจาก นาง วิถีได้ นางอีก อีแม่
get อะไรแบบนี้เลยให้นางถ่ายรูปคู่กับเค้กให้หน่อย
ว่าแล้วก็วาน อ่ะ
ดูสามีอีฉันกดเบลอเค้กจ้าแล้วก็โฟกัสที่หน้าลูกโอ้ยแล้วซูมที่เค้กจะเบลอเค้กเพื่อและในระหว่างที่ทุกคนกำลังชุลมุนอยู่นั้นมันจะมีอยู่คนนึงแกป้าบเขาให้จ้าลูกบอกว่าเล็งมานานแล้วแม่
โอ เอา นิ้ว
ชี้เจาะเข้าไปตรงที่กลางไอติมนั่นเลยจ้าต้องให้ถึงมือนี่เขาต้องถ่ายแบบนี้ถ้าถามว่าแกทำไมไม่ถ่ายตั้งแต่แรกละอีแม่ก็นั่นไงถ้าฉันนั่งถ่ายสามีฉันก็จะนั่งกินเค้กจ้ะนางบอกว่าทิ้งไว้นานๆเดี๋ยวเค้กมันละลายมันจะไม่อร่อยเอาจ้าอร่อยจ้ารู้แล้วจ้าว่าอร่อยปกติอีแม่จะงดน้ำตาลนะ
เนี่ยมัน อ่ะ นี่
แต่วันนี้ขอ cheat day แล้วกัน cheat ธรรมดานะ
ไม่
ก็เค้กเอยไอติมเอยค็อกเทลเอยโอ้โหโคตร cheat ที่อีแม่ยกนิ้วขึ้นมา
และเลย
no no อ่ะก็เพราะว่าป๊าป๊าถามว่าจะให้น้องโรเบโตลองกินสักคำหรือเปล่าช้อนทิปไปก่อนแล้วกันนะลูกเพราะว่าอันนี้มันโคตรหวานหนูน่าจะกินไม่ได้นะการเป็นพ่อแม่มันก็ไม่ง่ายเนาะเพราะว่าบางทีเราก็ต้องทำเป็นแข็งใจ
หนูอ้ำ เฮ้ย
say no ถ้าลูกไม่งอแงใส่อ่ะก็โล่งไปดูนางทำนะโคตรน่าเอ็นดู
และ แล้ว
Maybe with me.
โหแล้วดูดิขนาดที่พ่อแม่นั่งกินเค้กกันอยู่น้องก็แบบง่ำง่ำง่ำช้อนเปล่าอย่างนั้นใจหนึ่งอีแม่ก็สงสารน้องอยากให้น้องลองชิมสักคำอีกใจก็แบบโหมันโคตรหวานเลยนะแถมยังมีคาเฟอีนในนี้อีกรอไว้โตอีกนิดนะลูกเดี๋ยวแม่ให้กินนี่สมัยก่อนนะหลังจากดินเนอร์เสร็จก็จะต้องมีเดินเล่นเดินคุยให้อาหารย่อยก่อนตอนนี้น่ะเหรอลืมไปได้เลยรีบสุดๆใส่เกียร์หมากวิ่งกลับบ้านจ้าเหมือนเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าหุงข้าวทิ้งไว้แล้วลืมชักปลั๊กแต่จะว่าไปอีแม่เลี้ยงลูกมาทั้งวันตอนนี้รู้สึกเหมือนแบตจะหมดเหมือนกันนะเนี่ยเพิ่งสองทุ่มครึ่งตาก็จะปิดแล้วจ้าวันก็เลี้ยงแต่ลูกไม่ค่อยได้ทำอะไรพอพระอาทิตย์ตกดินเท่านั้นร่างจะแลกจะรู้ซึ้งเหมือนกันนะเนี่ยว่าเลี้ยงลูกหนึ่งคนมันใช้พลังงานมากมายขนาดนับถือใจแม่ๆที่มีลูกหลายคนเลยอะกลับถึงบ้านภารกิจของอีแม่วันนี้ยังไม่เสร็จสิ้นเด้อต้องพาลูกเข้านงเข้านอนอะไรจะ part แปรงฟันที่ดูยังไงก็เหมือนศึกเจ้ามวยไทยพลังงานเยอะเกินเกือบจะหมดวันอีแม่ก็แทบจะหมดลมเหมือนกันนะเนี่ย
ใจ รอ แต่ รีบ รีบ แต่ นี่ วัน แต่ เหมือนแหละเพิ่ง นี้ นี่เดี๋ยว และอีก ใช้ พอ